โอ้ย หนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สวัสดี สบายดีทุกคนทุกท่านนะครับ <coughs> โอ้ย สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน แล้วกะขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านเด้อครับเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ครับผม ถมที่ถมหยังเป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้ว ต่อไปก็หามื้อหาวันสิยกเสาเอกเสาขวัญเนาะ เสาขวัญบ่พี่น้อง โอ้ย กะโดนนานแล้ว ตั้งแต่ยังน้อยพู้น เคยเห็นอยู่ดอก เขาเจ้ายกเฮือนยกบ้านเจ้าของน่ะ แต่ว่า <coughs> ยกบ้านคนอื่นกะเห็นพอผ่านๆ แต่ก็บ่ได้ใส่ใจหั้นนะ ต่อไปก็ถึงคิวเจ้าของแล้วเนาะ ก็บ่เคยนึกเคยฝันดอกพี่น้องเอ้ย ก็คิดว่ามันสิจบแค่บ้านสีเขียวเด้เนาะ บ่คิดว่าฮ้านสีเขียวสิเกิดขึ้นอีก หลายคนก็บ่ต้องคิดยากดอกว่าเฮาสิทาสีหยัง สีเขียวเท่านั้นล่ะสำหรับเฮานะ บ่าวบอย สีนู่นไหม ขอบคุณมากนะครับพี่ทุกคนที่แนะนำ แต่ก็คงเป็นสีเขียวนะ บ้านสีเขียว ร้านสีเขียว ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ กะถมที่เป็นที่เรียบร้อย กะพอใจ 98% <coughs> เป็นหยังคือว่า 98% คือบ่ฮอด 100 เอ้า ก็มันบ่ได้ดั่งใจหั้นเด้ซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปานนั้นก็ยังมีดราม่าว่า ขับเองเลยไหมมึง นู่นนี่นั่น มาบอกให้เฮาขับรถเอง พี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปก็ได้ คันกูมีรถกูสิยากบอกติ กูก็ขับเองตั่ว ก็เฮ็ดเองล่ะหวา กูสิจ้างเขาหาสิแตกอีหยัง ก็บ่สนใจดอกพี่น้อง กับพวกอัปมงคลน่ะ บ่สนใจดอก เบิ่งดู <coughs> ก่อนสิว่า 98 นะ นี่นะ นี่ บอกให้มันเป็นพักลงมาเด้อว่ะ เป็นพักคือคันนานี่ เขตนั่นก็ต่างหาก ทางนี้ก็ต่างหากนี่ เป็นพักลงมาก็ให้มันเพียง ให้มันละเอียด ละเอียดหม่องใด บ่ละเอียดซ้ำ พอส่ำนั้น ซ่างมันดอก ด้านนี้บ่ได้ ก็สิบ่โฟกัสปานใด เพราะว่าเฮาสิทำฮั้วทำสวนอยู่ทางหลังนี่ แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ ดูพู้นพี่น้องเอ้ย เป็นลานอยู่ ฮอส่วนตัวสามารถลงจอดได้เลย กว้างอีหลีเด้ เบิ่งจั่งซี้นะ แนมไปนั่นกว้าง ไปแนมทางนั้น ไปส้นนี่ก็กว้าง แนมจากทางนั้นขึ้นมาพี้ก็กว้าง กว้างเบิด ต่อไปก็จะทำรั้ว เป็นฮั้วเขตของเฮาเลยเนาะ ส่วนโรงเรียนก็ของเพิ่นไป ที่จริงนะดินฮอดพุ้น แต่ว่าเพิ่นขอมาพุ้นแหละ ฮอดกกโพ เพิ่นขอเข้ามานี่ ลมหนาวพี่น้อง <coughs> ฝนหยิบลงใส่หน้า ฝนย้อยลงใส่หน้า เบิ่งดูหนองน่ะ บักเลิกๆ หนึ่ง เลี้ยงปลาหยังจั่งสิใหญ่ ปลานิลบ่ ปลานิลบ่ครับ โอ้ย ไผมาไผกะแนมพุ้นน่ะ ขับรถแนม แนมจนบ่พักสายตาเลย เขาจะทำอะไร สิว่าแล้วหาเนาะ สิทำหลายอย่างอยู่เธอ ฉันสิทำหลายอย่างอยู่ ตอนแรกว่าต้นดู่ต้นนั้นก็ว่าสิเอาลง ก็สิไว้ต้นเดียวอะ โอ้ย คิดไปคิดมาก็ โหลดไปแล้ว มานอนแค่คืนเดียว แล้วก็ฟ้าวไปอีก 3-4 มื้อพุ้นแหละ จั่งสิกลับมาใหม่ จั่งสิมาเอาดินอีก ทางเทิงนี่หมากหินพี่น้อง ชันอีหลี บ่มีทางลงเลย สิให้กินปลาแนวใดบัดนี้ เบาะ <coughs> <coughs> สิให้กินปลาแนวใด คันเลี้ยงปลาน่ะ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ทุกกำลังใจที่ส่งแรงเชียร์แรงใจเข้ามา เมื่อยเพลียหลาย ตั้งแต่มื้องานอันขึ้นบ้านใหม่อีเจ้ เพลีย เมื่อกี้นี่ก็สลบไป สลบไปหน่อยนึง ฮอดอยู่บ่ 10 นาที บ่ฮอดดอก แล้วก็ฟื้นมา <coughs> ลุกมาต่อ เฮาสิปลูกอิหยังแหน่ ใจหนึ่งก็อยากเอาออกเบิด ต้นดู่นี่ เอาออกเบิดแล้วก็ปลูก ปลูกนั่นปลูกนี่เนาะ พอถมที่แล้ว แล้วก็อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ <coughs> แต่เฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวมันบ่แล้วดอก ฉันมีแต่ซัพพอร์ตตัวเองนะ ฉันไม่เหมือนคนอื่นนะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตนู่นนี่นั่น ข้าวของเครื่องใช้นู่นนี่นั่น แต่มีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตฉันแค่นี้ฉันก็ดีใจมากแล้ว <coughs> มีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตฉันแค่นั้นฉันก็โอเคแล้ว <coughs> พี่น้อง เฉพาะอันเดิ่นบ่อนสิปลูกอันโครงสร้างนี่ เฮาสิเฮ็ดเป็นอันกำแพงอ้อมไว้ว่ะ จืดอ้อมไว้ไปนี่ฝั่งนี้ สิเฮ็ดเป็นกำแพงอ้อมไว้แล้วกะให้มันสูงๆ แหน่ว่ะ พอด้านหลังก็สิยกระดับลงมา ก็สิให้มันเป็นระดับลงมา แต่ตอนนี้มันสิเข้าหน้าแล้ง มันสิบ่มีฝนตกหั้นเด้ ถ้าเกิดว่าฝนตกมันก็สิอันลงมาอยู่เนาะ มันก็สิยุบลงมาอยู่ เฮาก็บ่มีประสบการณ์ดอกพี่น้องเอ้ย ตามเอา เฮาก็สั่งเอาตามที่แบบว่าเฮาคิดหั้นนะ ตามความคิดเจ้าของ ตอนแรกว่าสิพอแล้ว มันได้ระดับไปทางนี้นะ แล้วบัดนี้ทางนั้นพัดต่ำ ต่ำก็เลยบ่าวหมีแบบว่า มึงคือบ่เอาดินนั่นขึ้นมาถมนี่ซะ ว่าซั่น ให้มันทั่วไปเลย ก็เลยบ่อยากขัดใจมัน แค่นั้นมันก็บ่พอใจแล้วนะ ที่เฮาขัดใจมันนะ เพราะว่าเฮากับมันนะ เวลาเฮ็ดหยังนะ ความคิดน่ะสวนทางกันเบิดพี่น้องเอ้ย จั่งว่าบ่เคยแบบว่าสิไปก้าวก่ายของอันกันและกันหั้นเด้ มันอยากเฮ็ดหยังกะปล่อยให้มันเฮ็ดไป โตเฮาเองคือกัน เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮากะเฮ็ด เฮาก็สั่งไป คันถามมัน มันผัดเอาแบบมัน เฮาผัดบ่มัก <coughs> คันปรึกษามัน มันผัดเอาแบบของมันหั้นนะ มันผัดบ่แม่นสไตล์ของเฮา ก็เลยบ่เอาดีกว่า ก็เลยเอาสไตล์ของตัวเอง มันจั่งบ่ต้องคิดมาก <coughs> ก็เลยเพิ่มดินขึ้นมาอีก 10 รถ 10 รถนะ 5,000 บาทพี่น้อง ไปฮอดหั้นนะ เขตนั้นมาฮอดนี่ 5,000 บาท ซุมนี้นะ 45,000 รวมแล้วก็สรุปแล้วนะ 50,000 พอดีพี่น้องเอ้ย เฮาก็คิดไว้อยู่ว่า กูสิถมที่นี่ จากงบตัวเองที่มีอยู่นี่ กูสิบ่ให้มันเกิน 50,000 ว่าเฮ็ดแนวใดน้อ กูสิบ่ให้มันเกิน 50,000 อิหยังก็ตามแต่ว่าสิบ่ให้มันเกิน 50,000 นี่ คันเกิน 50,000 ห่วย มันก็สิไปอีกแล้วว่างบเฮานี่ ก็เลยอยู่ใน 50,000 นั่นแหละ <laughs> ตอนแรกว่าสิได้เสียแต่ 45,000 ใน 50,000 คือเก่า เอาขึ้นมานี้ อันนี้ก็สิมาจูดนี้ จูดนี่ก็สิเคลียร์ลงนี้นี่ ก็พอดีเลย เฮาก็สิปลูก จูดแล้วก็สินี่แหละ เคลียร์เท่านี้แหละ ก็พอดีสิปลูกอันเครื่องปลูกเฮาเลยนะ หมากถั่วหมากแตง ปลูกหยังก็ว่าไป มีสระมีหยังเลยเนาะ เฮามีเงินเฮาก็สิเจาะอันนี้ โซลาร์เซลล์ ถ้ามีเงินอีกเฮาก็สิปลูกกระท่อมแถวนี้แหละ ปลูกกระท่อมน้อย เฮาสิเฮ็ดเป็นบ้านสวนอีก หนองกะเลิกอีหลี พู้นแหละ หลายปีไปพู้นแหละเนาะพี่น้อง ประมาณ 2 ปี 3 ปีพู้นแหละ มันจั่งสิตื้นแหน่ บ่อยากไปเอาดินบ่อนอื่นน่ะเด้ ก็เลยแบบเอาในนี้ซะว่ะ ของเล็งไว้อยู่ หัวคิดการไกลมากเลยบ่าวบอย ขอชื่นชมพี่ เพิ่นว่า ขอบคุณครับพี่ ผมก็คิดไปตามที่แบบว่า ตามสิ่งที่เฮาต้องการหั้นแหละ เฮาก็บ่ได้มีประสบการณ์เนาะ เรื่องที่สิยกบ้านใหม่นี่คือกัน เฮายังบ่ได้มีประสบการณ์เลยว่าต้องเฮ็ดแนวใดเนาะ เฮาก็สิถามคุณแม่เฮาแหละ ดีแต่ว่ามีคุณแม่ ดีแต่ว่ามีอีแม่ที่คอยให้คำปรึกษา อีแม่ลาวดีอีหลีเด้ จั่งว่า <coughs> คอยเคียงข้างกันตลอด บ่เคยห่างกันเนาะ ดีแต่ว่ามีอีแม่คอยให้คำปรึกษา เป็นทุกอย่างให้ลูก พอฮ้านแล้วก็สิให้อีแม่หั้นแหละลงมาอยู่พี้แหละ มาเล่นนำลูกอยู่พี้แหละ ซัพพอร์ตอยู่อีแม่กะ เฮากะได้พี่น้อง แต่ว่าเทื่อเล็กเทื่อน้อย นานๆ ที <coughs> เหลือแม่อยู่คนเดียว ใจจริงน่ะ ฮ่วย คันแม่นมีเงินเนาะพี่น้อง มีเงินจักล้านหนึ่งนี่เนาะ สวดมันแล้วได้นี่นะ น้ำหนองเฮาก็มี น้ำหนองตัวนั้นเด้ หนองเก่า หนองเกลี้ยงอะ จัดไปโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็สิไปตั้งหว่างใดวะ ตั้งแถวใดก็ได้ แถวนี้แหละ โซลาร์เซลล์ มีเงินจักล้านหนึ่ง ตั้งโซลาร์เซลล์ ตั้งฮ้านขึ้น โอ้ย ยังสิหลายอย่าง <laughs> คิดไปแล้วมันปวดหัวพี่น้อง หลายอย่าง ห้องนงห้องน้ำ ปั๊มนงปั๊มน้ำ แทงนงแทงน้ำเนาะ หลายหลายหลาย ถ้าเบิ่งถ้าชมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจบคลิป ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ พอสิได้มีรายได้แหน่เนาะ ต่อไปก็หามื้อหายาม ยังอีกหลายมื้อเติบอยู่ จั่งสิได้หามื้อยกเสาขึ้นบาดนี้ ก็เริ่มทำการเลยบาดนี้ ไฟก็จ่ายค่าไฟไปแล้วแหละ ดึงไฟลงนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดจั่งสิได้ เฮาก็สิขอใช้ไฟโรงเรียนก่อน แล้วกะน้ำโรงเรียนก่อนเนาะ <laughs> โอ้ โครงการค่อยเป็นค่อยไปน้องบอย พี่เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณมากนะครับพี่ กะสิเจาะน้ำโซลาร์เซลล์แน่ สิใส่โซลาร์เซลล์นำ แล้วกะสิใส่ปั๊มน้ำนำ อยู่ฮ้านนะกะสิใส่ปั๊มน้ำ ประเภทปลูกนี่สิปลูกหลายอยู่ สงสัยสิเป็นช่วงฤดูฝนพู้นเด้อ จั่งสิได้ปลูก เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดฮั้วก่อนเนาะ ฮั้วกะสิเอาประตูอันตาหน่างเหล็กคักแน่เนาะ อ้อมมานี้ แล้วก็อ้อมไปฮอดนี้ ตอนแรกว่าสิอ้อมแต่ฮอดนี้ อ้อมฮอดนี้ ฮอดหั้น แต่ไม่ใช่เลย ว่าสิอ้อมหนองไว้นี่ อ้อมไปเลยเนาะ เพราะว่าสิเป็นหนองอันสงวนลิขสิทธิ์ โตนี้บ่ให้สัตว์เลี้ยงลง ซุมนี้ก็สิเป็นเครื่องปลูกเฮา แถวนี้ก็สิเป็นปลูกหญ้าปลูกหยังไว้ให้งัวให้ควาย ปีสิมาก็น่าสิสีเขียวอยู่พี่น้อง ร้านสีเขียว แล้วก็พื้นที่ก็สิเป็นสีเขียวเนาะ ที่สำคัญก็สิหากล้วยหั้นแหละมาปลูกไว้ มันอึดแล้วเด้ ต้นกล้วยเฮาก็ได้ กล้วยอีแม่หั้นน่ะดับไปแล้ว เหลือแต่นี่นะ ข้างกองฟอนอีแม่นี่เด้อพี่น้องนะ เหลือแค่นั้น กล้วยอีแม่ กล้วยของคุณแม่เหลือแค่นั้น ไปเลยนะทุกคน ขอบคุณมากนะครับผม ที่ดูจบคลิปและไม่ข้ามโฆษณานะฮะ ความฝันจะต้องเป็นจริง มาฮอดมื้อนี้ก็โล่งใจไปแน่ ตอนที่รอรถเขานะ อุกใจ อุกใจแล้วแบบว่าเฮาบ่ฮู้เด้ว่าเฮาสิต้องเสียเงินหลายปานใดหั้นเด้ ค่าถมที่ถมหยังหั้นนะ เฮาบ่ฮู้ว่าเขาสิเอานำเฮาหลายปานใด เฮาสิเสียน้อยหรือเฮาสิเสียหลาย บัดนี้เฮาฮู้แล้วว่า 50,000 ก็โอเค 50,000 จบ